ส่งงานนะครับ All New หนึ่งจุดเก้า คันนี้เป็น หนึ่งจุดเก้า ตัวเก่านะครับ รีแมพสเต็ปสอง วันนี้มาแก้วาล์วที่ร้านนะครับ รถเดิมๆคันนี้มีกระป๋องใบเดียวมาแก้วาล์ว ต้องการเปิดรอบ ห้าพัน นะครับ วันนี้เปิดรอบ ห้าพัน เอาเบิ้ลดูรอบนะครับ โอเคแล้วก็มีฟังก์ชัน มีสวิตช์ครับสวิตช์ปิดเปิดควัน เอาปิดควันครับปิดควันหน่อย เอาเปิดควันครับเปิดควันเปิดควันเปิดควัน โอเค เดี๋ยวมาดูตอนวิ่งนะครับว่าจะประมาณไหนนะครับ